นายวิสุทธิ์ศรีสุพรรณรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังชี้แจงผลการเจรจาร่วมกันกับการรถไฟแห่งประเทศไทยหรือรฟท.เรื่องการรับโอนพื้นที่มักกะสันของการรถไฟแห่งประเทศไทย สี่ร้อยเก้าสิบ ไร่ เพื่อนำไปพัฒนาหาประโยชน์และหักลบหนี้สิน โดยหลังจากนี้การรถไฟจะจ้างที่ปรึกษาขึ้นมาตีมูลค่าที่ดินเพื่อนำมาหักภาระหนี้สินว่าจะอยู่ที่เท่าใด ส่วนกรมธนารักษ์กระทรวงการคลังจะตรวจสอบความเหมาะสมของมูลค่าที่ดินพิจารณาเรื่องสัญญาการเช่าพื้นที่ว่าจะเป็นระยะยาวกี่ปี ซึ่งหากดูตามกฎหมายแพ่งระยะเวลาการเช่าพื้นที่สูงสุดจะอยู่ที่ สามสิบ ปี แต่หากเป็นเพื่อการอุตสาหกรรมจะอยู่ที่ ห้าสิบ ปี ส่วนตัวเลขรายได้ที่จะเกิดจากการเช่าพื้นที่มักกะสันคงต้องมาดูในรายละเอียดว่าหากจะพัฒนาเชิงพาณิชย์จริงจะสามารถทำอะไรได้บ้างครับ
วิธีการตีราคานั้นเดี๋ยวทางรถไฟเนี่ยเขาจะไปจ้างที่ปรึกษามา เสร็จแล้วทางกรมธนารักษ์เนี่ย ก็จะเป็นคนตรวจสอบ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อให้เกิดความ เหมาะสมและความเป็นธรรม นะครับ
เก็บคาดว่าพอสร้างเสร็จแล้วรายได้ต่อปีคิดว่าจะกลับเข้ามาเยอะ
คือตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้มีข้อยุติว่าจะสร้างอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นก็ยังไม่สามารถที่จะกำหนดได้ว่า จะมีรายได้อะไรเท่าไหร่ ถ้าเกิดว่าทำเป็นสวนส่วนใหญ่ทำเป็นแก้มลิงส่วนใหญ่ แล้วทำเป็นเชิงพาณิชย์ส่วนน้อย รายได้มันก็ย่อมน้อยลงไป แต่ว่าการทำงานชิ้นนี้เราไม่ได้คำนึงถึง ทางด้านเศรษฐกิจเป็นหลักนะครับ ก็คงคำนึงถึงทางสังคมควบคู่ไปกับทางเศรษฐกิจ นะครับ
ก่อนหน้านี้นะครับกระทรวงการคลังประเมินว่าที่ดินมักกะสันจะมีมูลค่า ห้าถึงหก หมื่นล้านบาท ขณะที่หนี้สินของการรถไฟที่เกิดจากการขาดทุนสะสมมี ห้าหมื่น ล้านบาท และอีกส่วนก็เป็นหนี้ที่เกิดจากการกู้เงินในโครงการลงทุนต่างๆอีกประมาณ แปดหมื่นห้าพัน ล้านบาท รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังยังชี้แจงผลเบิกจ่ายงบประมาณในช่วง หก เดือนแรกของปีงบประมาณ ห้าแปด นะครับ ก็คือตุลาคมปี ห้าเจ็ด จนถึงมีนาคมปี ห้าแปด เบิกจ่ายได้ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนนี้เป็นการเบิกจ่ายงบลงทุน สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ จากการก่อหนี้ของส่วนราชการทั้งสิ้น สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ และมองแนวโน้มการเบิกจ่ายงบประมาณในช่วงครึ่งปีหลังจะทำได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น และทำให้ภาครวมการเบิกจ่ายงบลงทุนทั้งปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ได้ตามเป้าที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และงบประจำที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ